สวัสดีครับนักศึกษา สำหรับวิชา Plant Physiology วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาสอนในหัวข้อกลไกการเปิดแล้วก็การปิดของปากใบ ซึ่งก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของการคายน้ำมาแล้วนะครับ อาจารย์บอกว่าการคายน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นที่บริเวณปากใบ นะครับ ซึ่งปากใบก็เป็นช่องเปิดที่อยู่ระหว่างเซลล์คุม นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ยังค้างเอาไว้ เพราะว่าเราจะต้องมาทำการ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของกลไกการลำเลียงสารนะครับหรือว่าตัวถูกละลายเข้า สู่เซลล์ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการลำเลียงตัวถูกละลายหรือ solute นะครับก็ดูวิดีโอนั้นก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจแล้วก็ความต่อเนื่องของเนื้อหาสำหรับใครที่ดูวิดีโอนั้นแล้วนะครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ ทีนี้การปิดแล้วก็การเปิดของปากใบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ ปากใบเป็นช่องเปิดที่อยู่ระหว่างเซลล์คุมนะครับ เซลล์คุมก็คือ guard cell นะครับ การปิดแล้วก็การเปิดของปากใบเนี่ยมันเป็นการควบคุมการสูญเสียน้ำ นะครับ เพราะว่าพอปากใบเปิดปุ๊บน้ำก็ต้องเคลื่อนที่ออกจากใบ และในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเคลื่อนที่ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปข้างในใบด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปากใบเปิดปุ๊บสูญเสียน้ำก๊าซ CO2 เข้าไป มันก็ต้องมีกลไกในการเปิดแล้วก็การปิดอย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สูญเสียน้ำมากเกินไป นะครับแล้วทำยังไงที่จะให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ การปิดแล้วก็การเปิดของปากใบมันขึ้นอยู่กับอะไร มันก็ขึ้นอยู่กับความเต่งและความเหี่ยวของ guard cell นะครับ ถ้า guard cell เต่งมันก็จะดึงออกแล้วก็ปากใบเปิด ถ้า guard cell มันเหี่ยวปุ๊บมันก็จะยุบตัวลงแล้วปากใบก็จะเกิดการปิดนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาตรและความเต่งของ guard cell ทีนี้ guard cell หรือเซลล์คุมเนี่ย มันมีจริงๆมันมี 2 รูปร่างด้วยกันนะครับ ที่เราเห็นได้บ่อยๆก็คือ guard cell ที่เราเรียกว่า kidney shape นะครับ หรือรูปถั่ว นะครับ เป็นรูปไตหรือรูปถั่วนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อันนี้คือที่เราเห็นได้บ่อยๆทั่วๆไป นะครับ ก็จะพบในพืชใบเลี้ยงคู่ก็คือพวก dicot นะครับ แล้วก็ non grass monocot เป็นพวกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่ไม่ใช่กลุ่มหญ้า นะครับ guard cell อีกรูปร่างหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ก็คือ guard cell ที่เราเรียกว่า dumbbell shape นะครับดัมเบลก็คล้ายๆกับที่ยกน้ำหนักนะครับ แล้วเป็นรูปเหมือนกับกระดูกอ่ะคือมีกระเปาะอยู่บริเวณหัวท้าย นะครับ guard cell ชนิดนี้จะพบในพวกหญ้า นะครับพบในพวกหญ้าแล้วก็ปาล์ม นะครับ ทีนี้การเรียงตัวของเซลลูโลสไมโครไฟบริลที่มันอยู่ที่ผนังเซลล์ของ guard cell เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการ ยืดตัวนะครับในการดึงของในการยืดของ guard cell และการเปิดของปากใบ นะครับโดยที่การเรียงตัวของเซลลูโลสไมโครไฟบริลใน guard cell ที่เป็น dumbbell shape กับที่เป็น kidney shape เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับในกรณีที่เป็น kidney shape หรือว่าเป็นรูปถั่วเนี่ยนะครับ เซลลูโลสไมโครไฟบริลมันก็จะขออภัยนะครับอันนี้เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แบบนี้นะครับปุ๊บโอเค นะครับ เซลลูโลสไมโครไฟบริลมันก็จะเรียงตัวกันในแนวรัศมีคือแนวด้านข้างๆแบบนี้ นะครับ พอเวลาที่มันเกิดการยืดหรือว่าเกิดการเต่งออกนะครับปริมาตรเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะมีการดึงเซลล์ให้ขยายออกด้านข้างๆแบบนี้นะครับคือดึงเซลล์ออกด้านข้างๆตรงกลางก็จะเปิดออกเป็นช่องเปิดแบบนี้นะครับเป็นช่องเปิดออกมานะครับอันนี้คือ guard cell ที่เป็น kidney shape นะครับในกรณีของ guard cell ที่เป็น dumbbell shape นะครับ เซลลูโลส microfibril เนี่ยมันจะ เรียงตัวกันอยู่ในแนวหัวท้ายนะครับอยู่ตรงบริเวณกระเปาะด้านหัวท้ายเป็นยังไงนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะสมมติเป็นอันนี้เป็น dumbbell shape นะครับมันก็จะมี guard cell มันก็จะมีเซลลูโลส microfibril ที่มันเรียงตัวอยู่บริเวณเนี้ยในแนวตั้งนะครับในแนวตั้งแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเวลามันเต่งเนี่ยนะครับไอตัวเซลลูโลส microfibril มันก็จะ ดึงให้ guard cell เนี่ยมันขยายออกด้านบนด้านล่างนะครับไอตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันถูกดึงปุ๊บมันก็จะเหี่ยวลงนะครับมันก็จะเล็กลงปากใบตรงนี้ก็จะเปิดกว้างขึ้น เห็นไหมครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่เหี่ยวนะครับคือมันไม่ถูกดึงนะครับมันก็จะนี้ก็จะบวมก็จะเต่งแล้วก็ปากใบก็จะปิด นะครับก็จะบวมแบบนี้นะครับ เนาะอันนี้ก็คือ guard cell ที่เป็น dumbbell shape นะครับมันก็จะ มีตัวการเรียงตัวของเซลลูโลส microfibril ที่มันแตกต่างกัน นะครับเหมือนอย่างในรูปเนาะนะครับอันนี้คือที่เป็น kidney shape เห็นไหมครับมันก็จะเรียงตัวในรัศมีแล้วมันก็จะดึงออกด้านข้างๆนะครับพอปากใบเปิดออกปุ๊บมันก็จะเปิดด้านข้างๆแบบนี้ นะครับในขณะที่เป็น dumbbell shape เนี่ยมันถูกดึงด้านหัวด้านท้ายนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เป็นช่องเปิดของปากใบ นะครับแล้วก็ถูกดึงนะครับก็จะ ยืด คือจะหนาขึ้นหรือบางนะครับหนาขึ้นหรือบางก็จะส่งผลต่อการเปิดแล้วก็การปิดของปากใบ นะครับทีนี้กลไกการปิดแล้วก็การเปิดของปากใบเนี่ย เขาพบว่ามันถูกกระตุ้นโดยสัญญาณนะครับสัญญาณที่กระตุ้นให้ปากใบมันเปิดก็คือแสง นะครับ guard cell เนี่ยมีตัวเซลล์รับแสงอยู่2ชนิดด้วยกัน นะครับ ชนิดแรกก็คือ red light receptor หรือตัวรับแสงสีแดงนะครับ ซึ่งเขาก็ทราบว่าไอ้ตัวรับแสงสีแดงเนี่ยก็คือคลอโรพลาสต์ของ guard cell นะครับ ในการทดลองนี้เขาวัด การเปิดกว้างของปากใบ นะครับโดยการฉายแสงเข้าไปให้มันปรากฏว่าพอเขาฉายแสงสีแดงเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับปากใบมันเปิดกว้างขึ้นกว้างขึ้นแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ปากใบมันก็ไม่เปิดกว้างคือมันเปิดกว้างได้มากที่สุดเท่านี้แหละ นะครับเมื่อฉายแสงสีแดง แต่พอเขาฉายแสงสีน้ำเงินเพิ่มเข้าไป นะครับปรากฏว่าปากใบมันเปิดกว้างมากขึ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่า ใน guard cell เนี่ยนะครับจะต้องมีตัวรับแสงทั้งสีแดงแล้วก็สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับมี2ชนิดด้วยกัน นะครับ ทีนี้มาดูว่ากลไกเมื่อแสงไปกระทบที่ guard cell เนี่ยนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแสงพอมันไปส่องกระทบที่ตัว guard cell ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะไปกระตุ้น proton pump ที่เยื่อหุ้มเซลล์ของ guard cell นะครับทำให้โปรตอนปั๊มเนี่ยมันทำงานโดยการปั๊มโปรตอน ออกไปข้างนอก guard cell นะครับ ปั๊มโปรตอนไปข้างนอก guard cell พอโปรตอนมันสะสมมากๆเข้า นะครับ มันทำให้เกิดความแตกต่างของ electrochemical potential gradient นะครับข้างนอกก็จะมีความเป็นบวกนะครับข้างในก็จะมีความเป็นลบ นะครับข้างนอกมีความเป็นกรดข้างในก็จะมีความเป็นเบส นะครับ พอโปรตอนมันถูกขับออกมาข้างนอกเซลล์ปุ๊บเนี่ยนะครับมันทำให้ ผนังมันทำให้ตรงระหว่างเยื่อหุ้มระหว่างด้านในกับด้านนอกเนี่ยนะครับมันเกิดความต่างศักย์ไฟฟ้า นะครับประจุมันเปลี่ยน เนาะนะครับพอประจุมันเปลี่ยนปุ๊บ นะครับมันก็จะเกิด ผลต่อสิ่งที่เรียกว่า โพแทสเซียม channel นะครับที่ guard cell ที่เยื่อหุ้มของเซลล์คุมเนี่ยนะครับมันจะมีตัวที่เรียกว่าโพแทสเซียม channel อยู่นะครับตัวนี้ปกติมันจะปิด นะครับปกติมันจะปิดพอโปรตอนมันสะสมมากๆเข้าตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบปุ๊บเนี่ยนะครับพอค่าความต่างศักย์ระหว่าง membrane มันเปลี่ยน มันส่งผลให้ค่า K channel เนี่ยนะครับหรือว่า K บวก channel ไอตัว channel สำหรับโพแทสเซียมไอออนเนี่ยมันเปิดออกนะครับโพแทสเซียมซึ่งอยู่ข้างนอกเซลล์เยอะนะครับมันก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์ เห็นไหมครับเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์ เพราะฉะนั้นไอออนที่สำคัญเลยนะครับที่จำเป็นที่เป็นบทบาทสำคัญเป็นพระเอกในการเปิดของปากใบก็คือโพแทสเซียม นะครับ ที่พอโพแทสเซียมเคลื่อนที่เข้าไปมากๆเข้าเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเป็นบวกในเซลล์ค่อนข้างสูงเซลล์ก็จะมีกลไกในการ balance ประจุโดยการเอา คลอไรด์เข้าไปด้วยนะครับคลอไรด์เข้าไปพร้อมๆกับโปรตอนเข้าไปในเซลล์ นะครับอันนี้เป็น secondary active transport อย่าลืมนะครับโปรตอนสะสมอยู่ข้างนอกมากๆเข้าเกิด proton motive force มันพยายามที่จะผลักให้โปรตอนมันกลับเข้าไป นะครับอันแรกคือ membrane potential เปลี่ยนปุ๊บเนี่ย K บวกเข้าไปก่อน นะครับจากนั้น โปรตอนเข้าไปโดยการนำเอาคลอไรด์เข้าไปด้วยกับมัน นะครับเพราะฉะนั้นในเซลล์ตอนนี้ก็จะมีคลอไรด์ นะครับและอีกอันนึง นะครับในเซลล์พอเปิดให้โพแทสเซียมเข้าไปนะครับแล้วก็เอา โปรตอนกับเอาคลอไรด์เข้าไปด้วยกับมัน นะครับตอนนี้ในเซลล์ก็จะมีโพแทสเซียมกับคลอไรด์แล้วนะครับแป้ง มันก็จะเกิดการสลายตัวให้มาเลต2ลบ นะครับเพื่อ balance ประจุของโพแทสเซียมที่เข้าไป นะครับ เนาะ ทีนี้พอใน guard cell ที่มันมีทั้งโพแทสเซียมมีทั้งคลอไรด์ไอออนมีทั้งมาเลต2ลบ นะครับมันส่งผลอะไร มันส่งผลให้ค่าความเข้มข้นหรือค่า C ข้างในเนี่ยนะครับมันสูงขึ้น ถูกไหมครับสะสมสารมากๆมันเกิดค่าความเข้มข้นที่มันสูงขึ้นนะครับตามที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้เรื่องของค่า water potential นะครับ psi S เท่ากับลบ IRT CS ใช่ไหมนะครับพอ C เพิ่มสูงขึ้นค่า psi S ลดต่ำลงเพราะว่าเครื่องหมายลบเห็นไหมครับความเข้มข้นสูง osmotic potential ลดต่ำลงนะครับแล้วค่า water potential เท่ากับ psi S บวก psi P นะครับ psi S ต่ำลงค่า water potential ต่ำเพราะฉะนั้นใน guard cell ตอนนี้ค่า water potential ต่ำ ข้างนอกเซลล์มีค่า water potential สูงกว่า นะครับน้ำก็จะออสโมซิสจากค่า water potential สูงผ่าน membrane เข้ามาหาค่า water potential ต่ำ นะครับพอน้ำเคลื่อนที่เข้ามาปุ๊บมันก็ทำให้เซลล์คุมเนี่ยมันขยายตัวออกเพราะว่ามันบวมขึ้นมันก็เกิดเซลล์เต่งพอเซลล์เต่งปุ๊บเซลลูโลสไมโครไฟบริลมันก็จะดึงเซลล์ให้มันขยายออกด้านข้างๆปากใบก็จะเปิดออก นะครับอันนี้ก็คือกลไกการเปิดของปากใบ นะครับดูอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ แสงที่เข้ามาตกกระทบนะครับ red หรือว่า blue ก็ได้นะครับมาทำให้ proton pump เนี่ยนะครับที่อยู่ที่ plasma membrane ของ guard cell เนี่ยนะครับมันปั๊มโปรตอนโดยใช้พลังงาน ATP นะครับปั๊มโปรตอนให้โปรตอนมันออกไปข้างนอกจากไซโทพลาซึมออกไปสู่ข้างนอก นะครับ พอโปรตอนไปสู่ข้างนอกปุ๊บมันทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่าง membrane นะครับระหว่างภายในกับภายนอก ส่งผลให้ K บวกที่มันอยู่เยอะๆข้างนอกเนี่ยนะครับ พอ channel มันเปิดปุ๊บ K บวกก็เคลื่อนที่เข้าไป นะครับแล้ว โปรตอนที่มันเคลื่อนที่กลับเข้าไป มันก็เอาคลอไรด์เข้าไปด้วยกับมัน นะครับแป้งเกิดการสลายตัวกลายเป็นมาเลต2ลบ นะครับใน guard cell ตอนนี้จะมีโพแทสเซียม นะครับมีคลอไรด์มีมาเลต ค่า C เพิ่มสูงขึ้น psi S ต่ำลงค่า water potential ต่ำลงน้ำก็จะออสโมซิสเข้าไป นะครับ guard cell ก็เต่งออก ขยายตัวปากใบก็เปิดออก นะครับอันนี้คือกลไกการเปิดของปากใบ ทีนี้เวลามันจะปิดปากใบพอไม่มีแสงปุ๊บเนี่ยนะครับโปรตอนปั๊มก็ไม่หยุดก็ไม่ปั๊มโปรตอน นะครับ คลอไรด์อิออน โพแทสเซียมอิออนที่มันอยู่ข้างในเซลล์ก็จะเคลื่อนที่ออกมาตามค่า electrochemical potential gradient เพราะตอนนี้ข้างในมันมี K บวกเยอะมี Cl เยอะ ใช่ไหมครับมันก็เคลื่อนที่ออกมานะครับพอเคลื่อนที่ออกมาปุ๊บค่า C ก็ลดต่ำลงส่งผลให้ค่า psi S สูงขึ้นนะครับค่า water potential สูงขึ้น น้ำ ก็จะเคลื่อนที่ออกจากค่า water potential สูงมาค่า water potential ต่ำนะครับ guard cell ที่มันเคยเต่งมันก็จะเหี่ยวพอเหี่ยวปุ๊บปากใบก็จะปิด นะครับ อันนี้ก็คือกลไกในการเกิด การปิดของปากใบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวการสำคัญเลยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ในการเปิดแล้วก็การปิดของปากใบก็คือโพแทสเซียมนะครับไอ้จุดสีแดงๆ เห็นไหมครับที่มาอยู่ข้างนอกเซลล์ คือปกติเซลล์จะพยายามที่จะขับโพแทสเซียมออกนะครับ แล้วก็อยู่ข้างนอกเซลล์ แต่พอเวลาที่ปากใบเปิดไปนี่นะครับพอพบว่าไอ้ตัวจุดแดงๆหรือโพแทสเซียมเนี่ยนะครับ มันเข้าไปสะสมใน guard cell เยอะ นะครับ และในขณะที่ปากใบปิดไอ้จุดแดงๆเนี่ยก็คือโพแทสเซียมเนี่ยมันออกมาอยู่ข้างนอก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวโพแทสเซียมเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยที่มันจะทำให้ ปากใบปิดหรือปากใบเปิด นะครับ วันนี้นะครับก็คงพอจะทำให้นักศึกษาได้เข้าใจเกี่ยวกับกลไกการปิดแล้วก็การเปิดของปากใบนะครับ ซึ่งสัญญาณสำคัญก็คือแสงนะครับ พอแสงมากระตุ้นปุ๊บ มันส่งผลให้โปรตอนปั๊มมันเกิดการทำงานนะครับ แล้วไอตัว channel ที่เป็น channel สำหรับโพแทสเซียมเนี่ยมันก็เปิดออกให้โพแทสเซียมเคลื่อนที่เข้าไปในเซลล์ นะครับ ตามด้วยคลอไรด์แล้วก็มาเลต พอมันสะสมมากๆเข้าปุ๊บ ความข้นสูงขึ้นนะครับ ค่า water potential ต่ำลงน้ำก็เคลื่อนที่เข้าไป เกิดการเต่งออกนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันก็เป็นทางตรงกันข้ามสำหรับการปิดของปากใบ นะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับก็คงจะ มีเนื้อหา ให้ทบทวนเท่านี้นะครับ นักศึกษาก็ทบทวนในเอกสารที่อาจารย์จะโพสต์เอาไว้เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับในชั่วโมงหน้าก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการลำเลียงน้ำตาลนะครับในโฟลเอม นะครับก็ติดตามชมตอนต่อไปได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องอาจารย์ก็กด subscribe ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็จะโพสต์วิดีโอเกี่ยวกับเนื้อหาทางชีววิทยาใหม่ๆ ให้นักศึกษาได้เรียนได้ทบทวนกันนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้านะครับ สวัสดีครับ